ใช้ชีวิตให้รอดในแบบ New Normal ก็คงต้องอยู่แต่บ้านห้ามออกไปไหน ถ้าหิวเมื่อไหร่ก็สั่ง food delivery เลย เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งก็เล่นเกม ดูหนังสตรีมมิ่ง หรือจะช็อปออนไลน์ก็ทำได้ทันที ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย จ่ายผ่าน TrueMoney Wallet ได้สบาย แต่ถ้าคุณจำเป็นต้องออกนอกบ้าน อย่าลืมใส่แมส อยู่ห่าง ล้างมือบ่อยๆ และเลี่ยงใช้เงินสดด้วยการใช้แอปสแกนจ่าย สแกนจ่ายได้มากกว่า 200,000 จุด TrueMoney Wallet แอป e-wallet อันดับหนึ่งในไทย ที่มอบความสะดวกสบายแบบไร้เงินสด และให้คุณห่างไกลจากโควิด-19 พร้อมพบกับความพิเศษที่ช่วยให้คุณประหยัดเงินในกระเป๋าได้อีกเยอะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ truemoney.com แทนเงินสดลดสัมผัส ใช้ TrueMoney Wallet โหลดเลย